รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม สยามพารากอน CP RAM จาวิรัตฟู้ดส์ กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ โรงเรียนสอนขับรถ D1 Driving School สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์เวลา 14:15 น.ค่ะ และวันนี้นะคะก่อนพาคุณผู้ชมมาที่ร้านฤดี Specialty Coffee X ขนมไทย หมายความว่าอะไร หมายถึงว่าร้านนี้เนี่ยเขานะคะเสิร์ฟทั้งกาแฟแบบ slow bar มีขนมไทยด้วย อร่อยขนาดไหน วันนี้เราได้ชิมกันแน่นอนค่ะ และวันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ Talk of the Town คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราจะพาไปดูนะคะ เรื่องของศักยภาพของโลจิสติกไทย และขยายเครือข่ายไปสู่ตลาดโลกด้วยนะคะ กับงาน ThaiLog VE 2022 ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เขาจัดขึ้น เป็นการจัดงานเสมือนจริง นั่นก็คือจัดบนแพลตฟอร์มออนไลน์นั่นเองนะคะ เราจะพาไปดูว่าศักยภาพของโลจิสติกไทยนั้นเป็นอย่างไรค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ จัดงานแสดงสินค้าโลจิสติกส์เสมือนจริง และเจรจาธุรกิจออนไลน์ ThaiLog VE 2022 ภายใต้แนวคิด Connecting ASEAN to the World งานใหญ่แห่งปีที่แสดงศักยภาพของผู้ประกอบการโลจิสติกส์ไทย ในการเป็นฮับโลจิสติกส์ของอาเซียน และสร้างโอกาสทางการค้าขยายเครือข่ายให้กับผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยสู่ตลาดโลก ผ่านการนำเสนอสินค้าและบริการบนแพลตฟอร์มออนไลน์ thailogve.com ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2565 ซึ่งเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ต่อยอดความสำเร็จอย่างท่วมท้น ในฐานะงานแสดงสินค้าโลจิสติกส์เสมือนจริงที่ครบวงจรที่สุดของภูมิภาคอาเซียน ภายในงานจะได้พบกับการนำเสนอสินค้าบริการของผู้ประกอบการโลจิสติกส์ไทยชั้นนำกว่า 50 ราย ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจใน 5 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มขนถ่ายวัสดุ การบรรจุ คลังสินค้า เทคโนโลยีและนวัตกรรมโลจิสติกส์ และบริการขนส่งสินค้า ผู้ประกอบการค้าระหว่างประเทศที่สนใจและกำลังมองหาผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทย สามารถเข้าชมเว็บไซต์และเจรจาธุรกิจออนไลน์ได้ฟรี ลงทะเบียนเข้าร่วมได้ที่ www.thailog-ve.com ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้นำในด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งสร้างผลงานที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับสู่สังคมมีนโยบายที่จะขยายขอบเขตสู่การบริการภาคชุมชนและงานด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างนวัตกรรมและสร้างธุรกิจฐานรากในชุมชนซึ่งในวาระครบรอบ 19 ปีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันที่ 13 สิงหาคม 2565 เปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนนวัตกรรมฮาลาลอย่างเป็นทางการ
เราอยู่ตรงช่วงของถนนลำลูกกานะครับอยู่ใกล้พื้นที่ของหนองจอกนะครับพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับเราใช้ เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านนวัตกรรมฮาลาลเป็นศูนย์พัฒนาเรื่องของนวัตกรรม นะฮะของนักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลซึ่งจะนำเอานวัตกรรมเนี่ยนะครับนะยกตัวอย่างเช่นนวัตกรรมทางการเกษตรพื้นที่ 4 ไร่ 1 งานนะครับแล้วเรามีพื้นที่อีก 3 ไร่ซึ่งได้รับการบริจาคมาจากชาวบ้าน นะครับตรงนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ 1 งานเนี่ยนะครับนะเราก็จะใช้เป็น ศูนย์ นะ พัฒนาทางด้านผลผลิตทางการเกษตรและก็ ศูนย์พัฒนานวัตกรรมทางการเกษตรนะครับโดยนักวิทยาศาสตร์นะในที่สุดแล้วก็จะมาสร้างสิ่งที่เราเรียกกันว่าสิ่งแวดล้อม Ecosystem ระบบสิ่งแวดล้อมนี่นะครับให้เกิดขึ้นในพื้นที่
ศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านนวัตกรรมฮาลาลเป็นการต่อยอดภาคทฤษฎีสู่ภาคปฏิบัติเน้นพัฒนาธุรกิจฮาลาลเพื่อเป็นโอกาสในการขยายตลาดของประเทศไทยและเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการรวมถึงเป็นศูนย์ฝึกในการพัฒนานวัตกรรมฮาลาลในด้านต่างๆอาทิการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบการเกษตรงานพัฒนาผลิตภัณฑ์คอสเมติกเป็นต้นอีกทั้งยังเป็นส่วนช่วยในการให้ความรู้กับประชาชนสู่ชุมชนในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีมอบโล่เกียรติคุณลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี 2565 โดยในปีนี้นายโทนทองสุขแก่นหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามโทนบางแคได้รับเกียรติอันสูงสุดในชีวิตอีกครั้งเมื่อได้เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี 2565 ในสาขาผู้เสียสละบรรเทาสาธารณภัยโดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบรางวัลเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติปี 2565 ค่ะ
ในฐานะลูกคนหนึ่งนะครับ ก็ มีความภาคภูมิใจนะครับ ปีนี้ผมก็ได้รับคัดเลือกเป็นลูกกตัญญูนะครับ ประจำปี 65 นะครับ เป็นรางวัล โล่พระราชทานก็มีความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยย่าผมเนี่ยเขามีความฝันว่าเฮ้ยย่าอยากให้เอาลิเกชัยยาเนี่ยมาเล่นเต็มวงนะครับ ก็ลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้กับคนที่ มีพระคุณก็รู้สึกภาคภูมิใจครับ
สำหรับรางวัลนี้ทนทองสุขแก่น บอกว่าได้ใช้เงินตัวเองมอบให้กับมูลนิธิทุกเดือน และทำแบบนี้มาโดยตลอด ทุกครั้งที่ได้รับรางวัลก็มักจะภาคภูมิใจอยู่เสมอ เพราะได้จากการประพฤติปฏิบัติจริงๆ เจ้าตัวยังบอกอีกว่าถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กๆในงานด้านนี้ แต่ก็ถือว่าได้ทำและอยากเป็นแรงบันดาลใจและเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำงานในด้านนี้ รวมถึงอยากเป็นต้นแบบของความกตัญญูซึ่งเป็นเครื่องหมายของความดีอีกด้วยค่ะ กระแสการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันหรือ self-care ยังมาแรง และมีแนวโน้มได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การขยายตัวของตลาดสุขภาพโลกที่มีโอกาสเติบโตถึง 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ จับตาพฤติกรรมผู้บริโภค 6 มิติด้านสุขภาพ ที่เป็นสิ่งขับเคลื่อนโอกาสทางธุรกิจ Health and Wellness ในทศวรรษหน้า พร้อมเปิดไฮไลท์ Care Asia 2022 ชวนคนไทยเพิ่มมิติของการดูแลตัวเองจากนวัตกรรมและบริการที่ทันสมัยจากผู้ประกอบการกว่า 250 บริษัทค่ะ
ปีนี้นะครับสำหรับกิจกรรมไฮไลท์ของงานในปีนี้นะครับจะมีการให้ความรู้นะครับจากคุณหมอหลายๆแขนงหลายสาขานะครับในเรื่องของ wellness ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของศาสตร์ความเชื่อนะครับเรื่องของ การปรับฮวงจุ้ยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับโดยหมอช้างทศพรศรีตุลานะครับอีกทั้งยังมีเรื่องของการ ปรับโงเ่เฮงยังไงนะครับให้ถูกต้องตามหลัก ศาสตร์ของการดูแลโงเ่เฮงของจีนนะครับโดยอาจารย์ตงฟางนะครับนางพญาโงเ่เฮงก็จะเห็นว่างานเราเนี่ยมีกิจกรรมหลายๆรูปแบบนะครับก็เรียนเชิญที่งานได้นะครับ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสาวสวยยุคใหม่นะคะ แล้วเป็นคุณแม่ด้วยคุณนุ้ยสุจิราค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ให้กับแบรนด์เครื่องครัวจากอิตาลีของ The Signature Brand ค่ะ
เทคโนแกสแบรนด์เครื่องครัวชั้นนำมาตรฐานยุโรปจากประเทศอิตาลี เปิดตัวนุ้ยสุจิรา พรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ เพื่อสร้างการรับรู้ในความเป็นแบรนด์ที่มีภาพลักษณ์กับผู้หญิงลุคคุณแม่ที่ทันสมัย และขยายฐานลูกค้าเจาะกลุ่มครอบครัว นับเป็นการบุกตลาดอย่างเต็มสูบในปีนี้ของแบรนด์ค่ะ
จริงเทคโนแก๊สเองเรามีโชว์รูมอยู่ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าเราอยู่ใน modern trade ทุกสาขานะ Home Pro นะครับ Home Work ไทยวัสดุบุญถาวร ดูโฮมเมกาโฮม แกรนด์โฮมมาร์ทต่างๆ พวกนี้ทุกสาขาจะมีเราอยู่หมด ผมว่ารวมๆก็ประมาณ 200 เกือบๆ250 สาขานะครับ นอกจากกลุ่มนี้ก็จะมีโชว์รูมที่เป็นของเราเองนะครับ ก็จะมีสาขาใหญ่อยู่ที่เหม่งจ๋ายนะครับ เราก็จะมีโชว์รูมตามหัวเมืองใหญ่ต่างจังหวัดด้วยนะครับผม แล้วก็ ในส่วนถ้าต้องการติดตามข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆ สินค้าใหม่นะครับ ก็จะมี Facebook ของเรานะครับ เทคโนแก๊สไทย ตัวเว็บไซต์ของเรา technogasthai.com เนี่ยก็สามารถซื้อขายได้บนเว็บไซต์แล้วเช่นกันนะครับหรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกอยากซื้อออนไลน์นอกจากเว็บไซต์ก็จะมี Lazada Shopee NocNoc นะครับผมสามารถไปเลือกซื้อได้นะครับ
เทคโนแก๊สได้พัฒนาสินค้าที่ใช้งานได้จริงและมีความทนทาน อันเป็นจุดขายที่ทางแบรนด์ให้ความสำคัญทำให้ได้รับความไว้วางใจจากตลาดและผู้บริโภค นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ที่สอดรับกับเทรนด์การทำขนม ส่งผลให้มีกระแสตอบรับที่ดีในสินค้าหลายกลุ่ม โดยยอดขายในภาพรวมเติบโตขึ้นถึง 10% ในปี 2564 และในปี 2565 ทางแบรนด์มีความมุ่งมั่นและสร้างการรับรู้ในวงกว้างมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ามีงานดีๆห้ามพลาดที่ไหนอย่างไรช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนโดยกาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ Talk to you.
เด็กและเยาวชนคืออนาคตของชาติ แต่เด็กที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงย่อมต้องได้รับการดูแล กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีสถานพัฒนาและฟื้นฟูเป็นสถานรองรับเด็กชายและเด็กหญิงจำนวน 4 แห่ง หนึ่งในนั้นคือสถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กจังหวัดลำปาง ที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ภายใต้สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน มีภารกิจสำคัญในการดูแลด้านปัจจัย 4 การศึกษา การฝึกอาชีพ รวมทั้งบำบัดและฟื้นฟูให้กับเด็กหญิงและผู้หญิงอายุตั้งแต่ 6-18 ปี ที่ได้รับผลกระทบจากการทารุณกรรมทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ นอกจากการให้บริการด้านปัจจัย 4 สถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กจะมีการจัดทำแผนพัฒนาเด็กรายบุคคลตามช่วงวัย แบ่งออกเป็น 5 ด้าน ได้แก่ร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และครอบครัว เนื่องจากเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงอาจทำให้มีปัญหาทางจิตเวช เช่นโรคซึมเศร้า โรคจิตเภทเป็นต้น และปัญหาทางร่างกายอื่นๆ จึงได้นำดนตรีกีฬาศิลปะเข้ามาช่วยในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจให้แก่เด็ก
ก็หลังจากที่เด็กได้รับการฟื้นฟูและบำบัดนะคะ เรียบร้อยแล้วตามกระบวนการนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะส่งพิจารณาขั้นแรกก็คือส่งครอบครัวค่ะ ถ้ากรณีที่ครอบครัวไม่มีความพร้อมนะคะ เราก็จะนำส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามสภาพปัญหาของเด็กแต่ละรายค่ะ อย่างเช่นถ้าเด็กมีปัญหาเรื่องของความพิการ เราก็จะส่งของกรมส่งเสริมคุณภาพคนพิการต่อไปนะคะ ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เหมาะสมสำหรับเด็กอะค่ะ ถ้าเด็กที่พอมีครอบครัวที่ดูแลเราก็จะส่งไปที่ครอบครัวอุปถัมภ์ถ้ามีคนดูแลนะคะ แต่ถ้าที่บ้านพร้อมเราก็จะส่งที่บ้าน แต่ที่บ้านบางทีพ่อแม่ก็อาจจะไม่พร้อม แต่ว่าเราก็จะสืบเสาะหาญาติที่สามารถรับดูแลเด็กต่อได้ค่ะ
5 ปีสำหรับน้องเอิญที่ได้มาอยู่กับสถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กจังหวัดลำปาง ได้สร้างโอกาสด้านดนตรีจนสามารถแสดงโชว์การเล่นกลองและไวโอลินในงานต่างๆได้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง พร้อมสัญญาว่าต่อไปนี้จะทำให้สังคมน่าอยู่มากกว่าเดิม และหากในอนาคตได้มีครอบครัวจะตั้งใจสอนลูกหลานให้เลือกเส้นทางที่ดีและถูกต้อง
อยากขอบคุณ ทุกคนเลยค่ะ และก็ขอบคุณสถานที่นี่ด้วยค่ะ ที่เปิดรับให้พวกหนูเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วก็ช่วยสอนด้านอาชีพ สอนด้านดนตรีสอนทุกอย่างเกี่ยวกับสังคมให้เราได้รู้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณแขกทุกท่านค่ะ ที่มาช่วย ดูแลพวกเราคอยเป็นห่วงพวกเราค่ะ
พี่ๆที่ได้ออกจากสถานและพัฒนาฟื้นฟูเด็กจังหวัดลำปางต่างก็มีชีวิตที่สดใส พร้อมกลับมาเยี่ยมเยียนน้องๆอยู่เสมอ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ทำให้พวกเขาได้ถึงฝั่ง และได้อยู่ในที่ปลอดภัยไม่ถูกกระทำซ้ำอีก ดังนั้นหากใครพบเห็นเด็กที่ประสบปัญหาจากการทารุณกรรมสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนพม. 1300 บ้านพักเด็กและครอบครัวทุกจังหวัด รวมทั้งแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก เพื่อให้พวกเขาได้รับโอกาสในการเติบโตและมีอนาคตที่ดีต่อไป
สนับสนุนโดยจาวิรัตฟู้ดส์ Talk Together คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเรื่องของโลจิสติกส์นะคะฟันเฟืองสำคัญค่ะก็คือผู้รับจัดการการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศหรือที่เราเรียกกันว่า freight forwarder นั่นเองหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะแต่ว่านี่เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบการนำเข้าสินค้าหรือว่าส่งออกสินค้าจะต้องรู้จักไว้นะคะวันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักหนึ่งในบริษัทค่ะที่ได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้ว2รางวัลด้วยกันนะคะนั่นก็คือบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนและวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารนะคะคุณเกติวิทย์สิทธิสุนทรวงศ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนมาพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเกติวิทย์คะต้องอยากให้อธิบายถึงเรื่องคำว่า
ครับ
freight forwarder นะคะผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
อือฮึ ครับ
ว่ามีความสำคัญกับโลจิสติกอย่างไร
ของเราเนี่ยที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีซึ่งเราเรียกว่ามี disruption ของการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเป็นอย่างมากก็คือมีการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ
ทั่วโลกนะครับแล้วก็
อา
การจองค่าระวางโดยเฉพาะเรือเนี่ยยากลำบากมากทางอากาศยานก็เหมือนกันเพราะว่ามันสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตู้ขาดแคลนอัตราค่าระวางเรือก็เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ส่งออกผู้นำเข้าเนี่ยที่ในอดีตเนี่ยใช้สายเดินเรือกันอยู่ประจำไม่กี่สายพอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยหาตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้คืออย่างลีโอเนี่ยเรามีพันธมิตรเป็นสายเดินเรือมากกว่า 20-30 สาย
ค่ะ
สายการบินก็มากกว่า 20-30 สายการบินเพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เราบอกได้เลยว่าลูกค้าเราเนี่ยเห็นคุณค่าของการใช้บริการเรา
อื
นะครับแล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆ
ม
โทรเข้ามาเยอะบริษัทใหญ่ๆนะบางทีส่งออกเป็นปีหนึ่งหลายหมื่นตู้นะครับเป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาก็หาสเปซไม่ได้แต่เขามาหาเราแล้วก็เลือกสายเดินเรือหรือสายการบินที่เหมาะสมความต้องการของอยากจะบอกว่า
ค่ะ โอ้
Freight Forwarder ในอดีตเนี่ยจะมองว่าเราเป็นนายหน้าเราเป็น แค่ตัวกลางจริงๆไม่ใช่
ค่ะ
เรานิยามก็คือผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศและเรามีนิยามว่าเราเป็นผู้ขนส่งจริงๆ
ทีนี้พอเราเจอปัญหาที่อย่างตอนแรกบอกว่ามีเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์แต่ปีที่ผ่านมาเราเห็นทั้งเรื่องของความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนสถานการณ์รัสเซียยูเครนหรือว่าเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับ
ก็ถ้าสมมุติในเรื่องของ exchange rate เนี่ยก็คงต้องเรียนตามตรงว่าเราคงได้แต่ให้คำแนะนำรัสเซียยูเครนมีข้อมูลให้อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราก็คือเรามี
มีข้อมูลให้
network ทั่วโลกอย่างตอนที่ประเทศจีนปิดประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีข้อมูลจากเอเย่นบอกเรามาเลย เมืองนั้นปิดนะเมืองนี้เป็นยังไงบ้าง ส่งออกได้ไหมอะไรต่างๆลูกค้าก็จะได้ทราบ
อืม
นะครับแล้วอันนี้คือจุดเด่นของการที่ลีโอเราเนี่ย มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลก
พอช่วยดูแลช่วยให้คำปรึกษาได้ครบถ้วนอย่างนี้ก็ทำให้เราได้รับรางวัลใช่ไหมคะ2รางวัลด้วยกันรางวัลอะไรบ้างคะ
ก็จะมี ปี 2016 เนี่ยเราได้ Excellent Logistics Management Award ในฐานะผู้ประกอบการโลจิสติกครบวงจรนะครับ
ค่ะ
2019 เนี่ยเป็นปีที่เราได้รางวัล 2 รางวัลอีกนะฮะก็คือ Excellent Logistics Management Award หรือที่เราเรียกว่า ELMA ด้านผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็มีความโดดเด่นมากจนได้รับเสนอชื่อให้ได้รับรางวัล
ค่ะ
Prime Minister Award ก็คือเป็นรางวัลสูงสุดของผู้ให้บริการด้านการส่งออกนะครับซึ่งเขาก็ถือว่าเราช่วยผู้ส่งออกนะครับก็เป็น
ค่ะ
Best Service Enterprise ด้านโลจิสติกส์ 2รางวัลนี้เป็นตัวที่บ่งบอกว่า เรามีระบบการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ
แล้วในปีหน้า 2566 ทางบริษัทเองเนี่ยนะคะจะมีการขยายเพิ่มเติมหรือว่าต่อยอดทางด้านธุรกิจยังไงบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยนะครับเพราะเราเองก็เพิ่งเข้ามาในเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
พฤศจิกายนนี้ก็จะครบ 2 ปีนะครับตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์ที่จะขยายงานเรื่องของการทำธุรกิจ
อืม
warehouse logistics center นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทำเรื่องของ cold chain logistics นะครับก็คือเรื่องสินค้าควบคุมอุณหภูมินะครับเรื่องของการพัฒนารถไฟ
อ๋อ
รางกับทางประเทศจีนในการขนส่งนำผู้ส่งสินค้าทางพวกอาหารทุเรียนมังคุดอะไรต่างๆไปขายประเทศจีนให้มากขึ้นรวมถึงทำ
ค่ะ ค่ะ
แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซร่วมกับคู่ค้าของเราในประเทศจีนนะครับหรือธุรกิจ
อ๋อ
self storage ที่ก็เป็นธุรกิจใหม่ของเราที่ทำเราพยายามขยายมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราก็มีแผนที่จะขยายสาขา 3-4
ขยายงานอีกทีนี้ดูแล้วครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ
ครับผม
เมื่อสักครู่ได้ยินที่พูดถึงเรื่องของการเข้าไป มีพันธมิตรกับทางประเทศจีนเป็นการขนส่งทางรถไฟเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้หรือสินค้าต่างๆเนี่ยนะคะก็เกิดจากการที่เจรจาธุรกิจผ่านทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ ก็ต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับเพราะว่าการที่เราได้เป็นพันธมิตรกับทางบริษัทยูเนียนเทียนจินเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากรมเห็นความสำคัญของการ
ค่ะ
สร้างพันธมิตรทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการคนไทยนะครับแล้วก็จัด session ขึ้นมาว่าเป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม
business matching นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีว่าทางยูนานเทียนจินเขาเห็นว่าเราเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาวางแผนอยากจะพัฒนาไม่ใช่แค่การขนส่งแต่เขาอยากพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มเรื่องของการขายสินค้าอีคอมเมิร์ซให้เราเป็นตัวแทนในการ
อืม ค่ะ
sourcing หาสินค้า
อ๋อ
เพื่อไปขายด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้รับความกรุณาจากทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมากที่ทำให้เราได้เห็นโอกาสแล้วก็ได้ไป
ค่ะ อืม
ขยายโอกาสในธุรกิจต่างประเทศ หลายๆประเทศอย่างเรามีออฟฟิศที่เมียนมาก็เพราะว่าทางกรมพาเราไป
ค่ะ
business matching ไปดู
โอ้
โอกาสตรงนั้นเช่นกัน
ดีจังเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการขยายโอกาสที่ดีของบริษัทในประเทศไทยผ่านทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ครับผม ครับผม
สุดท้ายค่ะอยากจะให้ฝากเรื่องของ Freight Forwarders อีกสักนิดนึงนะคะ
แบ่งเป็น2ส่วนเลยนะครับก็สำหรับผู้ส่งออกนำเข้านะครับผมก็อยากจะเรียนว่าการใช้บริการ Service Provider ที่เป็นเรื่องของการให้บริการการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ Leo เองผมก็จะบอกลูกค้าอยู่เสมออย่าใช้แค่เจ้าเดียววันหนึ่งที่มีวิกฤตขึ้นมาเขาช่วยเราไม่ได้คนนี้ช่วยเราไม่ได้อีกคนก็อาจช่วยเราได้นะครับอันนี้ผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ประกอบการ Freight Forwarder เองเนี่ยผมก็ต้องเรียนเลยว่าการมีเครือข่ายมี network มี partner ในต่างประเทศเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ การที่ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยจัด กิจกรรม business matching นะครับ ปัจจุบันอาจจะเป็นออนไลน์ผมอยากเชิญชวนให้ผู้ประกอบการ Freight Forwarder เนี่ยไปร่วมกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ดีมากแล้วก็ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ธุรกิจแต่อย่างน้อยเราเปิดโลกทัศน์ของเราเราสามารถเข้าไปดูไปเห็น ทำความรู้จักคนใหม่ๆเราไปดูในสถานที่ใหม่ๆแล้วเราก็จะเห็นโอกาสและเมื่อมีโอกาสเราก็สามารถมาพัฒนาธุรกิจของเราให้เติบโตได้ครับผม
ฟังแล้วเรารู้สึกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่จะต้องใช้ connection
ใช่ครับถูกต้องเลย
เป็นธุรกิจที่จะต้องทำความรู้จักอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะแยะมากมาย
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องของการเปิดประสบการณ์ผ่านทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ครับผม
และทางบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนก็เป็นหนึ่งบริษัทนะคะที่ได้ใช้โอกาสนี้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ
เต็มที่ ใช่ครับ
เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเกียรติวิทย์สิทธิสุนทรวงศ์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนเป็นอย่างมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะได้เวลารีวิวของอร่อยกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก่อนอยู่ที่ร้านฤดีค่ะ ซอยวัดพระนอนที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ พูดถึงกาแฟกันก่อนเลยค่ะ กาแฟที่นี่เนี่ยก่อนเลือกกาแฟที่เป็น signature ของเขา แล้วเขาก็มีคำอธิบายมาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกาแฟ drip นะคะ ชื่อว่า Murray Murray ค่ะ เป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของบลูเบอร์รี่พีชแล้วก็แอปริคอตนะคะ ใครที่ชอบกาแฟที่มีรสเข้มข้นน่าจะชอบเมนูนี้นะคะสำหรับเมอรี่แต่เข้มยังไงก็ไม่เข้มเกินไป ได้รสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อยด้วยนะคะ กาแฟร้อนๆแบบนี้ทานกับอะไรอร่อยที่สุดคุณผู้ชมคะ ที่นี่ก็ต้องขนมไทยนั่นเองเมนูหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวสังขยา ขนมถั่วแปบข้าวต้มมัด แล้วก็ขนมต้มค่ะ จัดมาอยู่ในภาชนะที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ และแน่นอนรสชาติต้องอร่อยแน่ๆคุณผู้ชมคะและนี่คือความอร่อยที่รายการ Talk Today เอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ใครที่ชอบทานทั้งขนมไทย แล้วก็กาแฟรสดีๆ แบบนี้บรรยากาศแบบ slow bar นะคะ เป็น specialty coffee ด้วย แวะกันมาได้ที่ร้านฤดีนะคะ Specialty Coffee X ขนมไทยในซอยวัดพระนอน บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Talk Today แล้วนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา 14:15 น.วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ